คุณก็ลองทำที่พี่วีบอกสิคะ มันเป็นสิ่งที่ง่ายมาก เมื่อคุณถ้าคุณปรารถนาในสิ่งที่ง่ายสบายสำเร็จสูตรเบ็ดเสร็จของจักรวาล คุณเข้ามาเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล คุณไม่จำเป็นต้องมาทำกับพี่วีก็ได้ แต่อยากจะบอกว่าธรรมชาติของมนุษย์เมื่อเราทิ้งความเป็นคนอื่นที่เขาเอามาให้เรายศถาบรรดาศักดิ์ความกังวลของคนนั้นให้เรารู้จักเหมือนกับว่าเราเป็นเด็กตัวเล็กๆอยู่ในตัว มันมีความสุขและมันจะมองเห็นแต่ความเป็นไปได้ เพราะเราสอนให้รู้จักวิธีคิด จะทำอะไร เมื่อก่อนพี่วีอาจจะคิดเหล่านี้ฟังเหล่านี้อาจจะไม่เป็น แต่เมื่อได้พี่วีเองไม่เคยมีคนมาบอกลักษณะนี้ ไม่เคยรู้เรียนรู้เอง ถามเองหาเองเข้าหาช่องทางเองตะเกียกตะกายหาครูสิตาเอง เพราะเมื่อก่อนตอนที่พี่วีรู้จักครูสิตา พี่วีอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียแล้วค่ะทุกคน ยังไม่เคย ยังไม่เคยเข้าไปรู้เลยว่ากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลในภาษาไทยมันคืออะไร รู้แต่วิธีการทำบุญธรรมะ และก็ปฏิบัติธรรม แต่เราไม่เคยรู้ว่านี่คือกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล มันเอาธรรมะกับธรรมชาติมารวมกัน เป็นกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล และสร้างสิ่งนั้นดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนามา ไม่ว่าจะเป็นความสุข ไม่ว่าจะเป็นความรัก และไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ พี่บีมีสุขภาพที่ดีมากๆ และการงานการเงินเข้ามาแบบสนุกที่สำคัญที่สุดผู้หญิงจะเป็นผู้หญิงที่อายอายกล้าที่จะออกมาบอกกับทุกคนว่านี่มันเป็นทางลัด นี่มันเป็นทางรอดให้มาทางนี้ เฮ้ยมันมาทางนี้ แต่คุณจะเห็นโอกาสนี้หรือไม่ มันอยู่ที่คุณค่ะ เพราะเรารอดกัน เราเห็นทางลัดแล้วค่ะ พี่วีจะเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าและสร้างผลลัพธ์ให้ทุกคนเห็นว่า เนี่ยมันเป็นแบบนี้ มันไม่ต้องทำงานหนักจนเหนื่อย มันทำงานและมันได้ผลลัพธ์ เราอยู่ที่ไหนเราก็ทำงานได้ เพราะว่าเรามีโทรศัพท์มือถือ โลกสมัยนี้มันโคตรสร้างมาเพื่อพวกเราจริงๆ ขอบคุณมากๆค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะโชคดีมากๆ ความเป็นธรรมชาติของเรา คุณทำธุรกิจ